สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมปากับช่อง Paris san กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาย้อมผมกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครีมย้อมผมที่เมย์ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบโฟมนะคะ ปกติไม่ค่อยปลื้มแบบโฟมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้เห็นรีวิวของเขาเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากลองบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็อ่านชื่อแบรนด์ไม่ค่อยออกนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นแบบยาย้อมผม Black pink อะไรอย่างนี้ละกันนะคะ อะไรอย่างนี้ละกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสี Choco Brown นะคะ ก็ คือข้างกล่องนะคะ สีเขาจะออกเป็นน้ำตาลอมเหลืองๆนะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าพอลงกับ ผมเราเราแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูสีผมของเราก่อนนะคะ ก็ตรงโคนนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำตาลอ่อน แล้วก็เป็นสีทองแบบว่ากัดหลายๆรอบนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ขอไป ย้อมผมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเอาคำกันนะคะ ว่าย้อมเสร็จแล้วนะคะจะได้สีแบบไหนประมาณไหนค่ะ อันนี้นะคะก็ย้อมผม อยู่นะคะ ก็คือของเมย์เนี่ยด้วยความที่หลังจากที่ทาทั่วหัวเสร็จแล้วนะคะ มีแบบนวดๆอะไรเงี้ยนานก็เลยจะทิ้งไว้แค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ระหว่างทำไม่ฉุนเลย ไม่ฉุนจนตกใจนะคะ แล้วก็ปริมาณเยอะมากๆ เยอะแบบ คือเราผมยาวแล้วก็หนาประมาณนึงนะคะ แต่ว่าแบบ หนึ่ง ขวดไม่หมด คือคือเราพยายามจะใช้หมดแต่มันไม่หมดนะคะ ก็คือแบบเราใช้ทั่วหัวเรารอบนึงนะคะ เก็บงานเรารอบนึงนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ก็เลยแบบ พยายามใช้ทั้งหมดนะคะ มาขยี้บนหัวนะคะให้ได้เยอะๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยใช้แบบโฟมแล้วรู้สึกว่า แบบว่าสีผมค่อนข้างติดไม่นานอะไรอย่างนี้นะคะ ติดไม่ชัดนะคะ ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าสีผมเป็นยังไงค่ะนะคะ ก็เป็นผมหลังจากที่ย้อมผมเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตอนสางผมพรุ่งนี้ละกันนะคะ ในแสงธรรมชาตินะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีถ่ายแบบให้แบรนด์ของเพื่อนนะคะ ก็ คือเดี๋ยวรีวิวก่อนเลยนะคะ ก็คือ เป็นสีที่ smooth มากนะคะ อันนี้เราใช้มือถือ Samsung ถ่ายอาจจะเห็นไม่ชัดมากนะคะ แต่ของจริงมันคือมันมันดูแบบ smooth ดูสวยมากนะคะ แต่ว่าโคนคือเราไม่ได้เน้นโคนเท่าไหร่นะคะ แล้วอันเนี้ยก็เป็นส่วนที่ทำหลังที่สุดนะคะ มันอาจจะเลยเลยเลยแบบไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ ส่วนใครที่แบบ ผมสีดำนะคะ แล้วอยากทำสีนี้นะคะ ก็จะได้เป็นประกายน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็คือแบบฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีความแบบประกายน้ำตาลนะคะ ก็คืออาจจะต้องทิ้งไว้นานนิดนึงนะคะ แล้วก็ คือในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของสีนะคะ ก็คือแบบ ของจริงเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลที่มีความแบบ อมชมพูนะคะ ตรงปลายๆบริเวณที่กัดๆนะคะ ก็คือแบบละมุนนี้มากนะคะ แล้วก็บางส่วนบริเวณที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่ บริเวณที่ของเดิมเป็นสีน้ำตาลก็จะ แบบว่าก็ อาจจะด้วยสีเก่ามันแรงเนาะ มันอมเหลืองเนาะ ก็บางส่วนก็ยังมีความแบบอมเหลืองนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือ สวยมากนะจ๊ะ เป็นสีที่สวยมาก ก็คือเดี๋ยวเราจะพยายาม อินเสิร์ต ภาพที่เราไปถ่ายแบบเสร็จนะคะ ก็จะได้เห็นสีที่มันตรงชัดมากกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสีผมหลังจากที่ผ่านไปแล้ว สิบ วันนะคะ ก็เป็นคนสระผมแบบวันเว้นวันนะคะ ก็คือเห็นสำหรับเรานะคะ ก็คือตรงโคนเนี่ยมันก็จะมีความสว่างมากยิ่งขึ้น ก็ ก็คือประกายน้ำตาลเนี่ยก็คือจะชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณเนี้ยเราก็ค่อนข้างชอบสีผมบริเวณเนี้ยนะคะ ที่มันแบบ ไม่สว่างเกินไปนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เราฟอกผมเนี่ย คือผม จะค่อนข้างอมเหลืองตลอดเวลานะคะ คือย้อมอะไรไปก็เรารู้สึกว่ามันหลุดนะคะ ก็แต่ว่าถามว่ามันหลุดไหม ถ้าเทียบกับวันแรก แล้วว่าก็เรารู้สึกว่าสีมันสว่างขึ้นเยอะมากนะคะ บริเวณปลายผมที่ฟอกนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เหลืองกลับไปเท่าก่อนย้อมนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมเมาท์มอยข้างล่าง ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Paris san ด้วยนะคะ วันนี้ขอไปก่อนนะคะ พบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย